พี่นพพี่นพตัดรถตัดรถ
นี่เป็นปฏิบัติการไล่ล่ารถต้องสงสัยที่ต้องบอกว่าหนีจนสุดชีวิตทั้งปาดซ้ายปาดขวาขับย้อนศรจนมีการเฉี่ยวชนรถคันอื่นๆอีกหลายคัน สุดท้ายก็ไม่รอด ถูกจับกุมได้ที่ปากซอยรามอินทรา สามสิบสาม ตรวจค้นในรถพบชายวัย สี่สิบเอ็ด ปีและ สามสิบแปด ปีพร้อมของกลางยาบ้าจำนวน หนึ่ง เม็ดครึ่ง ยาไอซ์ ศูนย์จุดสองหนึ่ง กรัม ซุกซ่อนอยู่บริเวณเบรกมือในรถ สอบถามทั้งคู่ยอมรับว่ายาเป็นของตนจริง ซื้อมาในราคา ห้าร้อย บาทแบ่งกันเสพไปแล้วบางส่วน และที่ต้องหนีตายแบบนั้นเพราะกลัวถูกจับข้อหาไม่มีใบขับขี่ ไม่อยากถูกจับกลับก็ไปเข้าคุกอีก จากการตรวจสอบประวัติทั้งคู่เคยถูกดำเนินคดีในข้อหาจำหน่ายยาเสพติดพยายามฆ่าต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เพิ่งพ้นโทษจากเรือนจำกลางบางขวางเมื่อปีที่แล้ว ทั้งนี้จากการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดในร่างกายทั้งคู่พบมีผลเป็นบวก